สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันที่ 1 กันยายน 2025 ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน คือตลาดคริปโตช่วงนี้มันดูซึมๆไปหน่อยนะคะ เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาคุยกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อ ถ้าดูภาพรวมตลาดตอนนี้มูลค่ารวมก็ลดลงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าปริมาณซื้อขายนี่สิคะ กลับเพิ่มขึ้น
ครับผม
อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง Bitcoin เองก็ยังครองส่วนแบ่งเยอะอยู่เหมือนเดิม
ครับ คือปริมาณซื้อขายที่มันเพิ่มขึ้นสวนทางกับราคาเนี่ยมันก็สะท้อนว่ามีการซื้อขายกันเยอะจริง ๆ ครับ มีทั้งคนซื้อคนขาย แต่แรงขายอาจจะแบบว่ากดดันมากกว่านิดหน่อยในช่วงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูข้อมูลลึกๆนะครับ มันมีหลายปัจจัยเลยที่เข้ามาผสมกันทำให้ตลาดมันปรับฐานลง
อ๋อ ค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะ พอจะแยกให้เห็นภาพชัดๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ปัจจัยแรก ๆ เลยที่หลายคนพูดถึงกันก็คือ เรื่องเศรษฐกิจมหภาคครับ พวกตัวเลขเงินเฟ้ออย่าง PCE PPI อะไรพวกนี้มันออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ
ค่ะ
พอเป็นแบบนั้นความหวังว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเขาจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยานี้ มันก็เลยลดลงไปเยอะเลย จากที่เคยเก็งๆกันไว้เกือบ100%ตอนนี้ก็ลดลงมาพอสมควร
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
ครับ พอความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยมันเลื่อนออกไป นักลงทุนบางส่วนเขาก็ลดความเสี่ยงลงก่อน บวกกับมีตัวเลขว่างงานที่เพิ่มขึ้น ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยอะไรพวกนี้ก็เข้ามากดดันด้วยครับ
อืม พอความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยเปลี่ยน ทิศทางลมในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงก็เลยเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้
มีครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องปัจจัยตามฤดูกาลแล้วก็ข้อมูลย้อนหลัง ข้อมูลที่เราดูกันย้อนไปหลาย ๆ ปีเนี่ย มันชี้ว่าเดือนกันยามักจะไม่ใช่เดือนที่ดีเท่าไหร่สำหรับ Bitcoin
อ๋อเหรอคะ
ครับ สถิติบอกว่าปิดลบในเดือนนี้ค่อนข้างบ่อยเลย ตั้งแต่ปี 2013 มาเนี่ย 8 ใน 12 ปีเลยนะครับที่ปิดลบ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เหมือนเฟดกำลังดึงสภาพคล่องออกจากระบบด้วยนิดหน่อย
อืม
พอสภาพคล่องน้อยลงมันก็ส่งผลต่อตลาดได้เหมือนกันครับ
มีเรื่องสถิติด้วยน่าสนใจจังค่ะ แล้วถ้าเป็นปัจจัยในตัวตลาดคริปโตเองล่ะคะ ช่วงนี้มีอะไรพิเศษไหม
อันนี้ก็สำคัญเลยครับ มีการพูดถึงเยอะมากเรื่องการบังคับขายสัญญา long หรือ long liquidations นะครับ
ค่ะ ได้ยินอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ คือคนที่เทรดฝั่งซื้อแล้วใช้ leverage สูงๆ พอราคาลงมาถึงจุดหนึ่ง ก็โดนบังคับขายออกมาพร้อมๆกัน มูลค่านี่หลายร้อยล้านดอลลาร์เลยนะครับ มันก็สร้างแรงเทขายกดดันราคาลงไปอีกระลอกหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีแรงขายทำกำไรตามปกติ หลังจากที่ราคาเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นคือเรื่องการปลดล็อกเหรียญ อย่างวันนี้เลยมี WLFI ปลดล็อกออกมาเยอะมาก มูลค่าก็หลายร้อยล้านเหรียญเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะเพิ่มแรงขายเข้ามาในตลาดได้อีกทาง บางข้อมูลก็ชี้ไปที่แรงขายจากฝั่งนักขุดด้วยครับ หลัง halving ไป นักขุดบางส่วนก็อาจจะทยอยขายออกมา
โห ฟังดูเหมือนหลายเรื่องประจวบเหมาะกันพอดีเลยนะคะ ทั้งเรื่องใหญ่ระดับโลก เรื่องสถิติ แล้วก็กลไกในตลาดเองจากข้อมูลทั้งหมด
ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ตลาดยังอาจจะซึมๆ หรือว่าปรับฐานต่อได้อีกหน่อย ต้องจับตาดูแนวรับสำคัญของ Bitcoin ครับ แถวแถว150,000ถึง110,000ดอลลาร์ ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับตรงนี้ไปก็อาจจะเห็นราคาปรับลงไปต่ำกว่าแสนดอลลาร์ได้เหมือนกัน
อืม
ต้องรอติดตามการประชุมเฟดกลางเดือนนี้ด้วยครับ วันที่ 17 กันยา ว่าจะมีสัญญาณอะไรออกมาไหม รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจอื่น ๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแย่ไปซะหมดนะครับ ถ้าเกิดมีเม็ดเงินใหม่ ๆ ไหลเข้าพวกกองทุน ETF ได้มากพอ อันนี้ก็อาจจะช่วยพยุงหรือพลิกสถานการณ์ได้เหมือนกัน
แล้วถ้ามองยาวขึ้นไปอีกหน่อยล่ะคะ ปลายปีนี้หรือว่าปีหน้า ภาพรวมยังดูโอเคอยู่ไหมคะ
ในระยะกลางถึงยาวผมว่าภาพยังดูมีความหวังมากกว่านะครับ คือมันยังมีปัจจัยบวกที่หลายคนรออยู่อย่าง เรื่องการลดดอกเบี้ยของเฟดที่สุดท้ายก็น่าจะต้องเกิดขึ้นจริง การอนุมัติ Altcoin ETF ตัวอื่น ๆ ที่อาจจะตามมา หรือพวกกฎระเบียบต่าง ๆ ที่ชัดเจนขึ้นเป็นมิตรมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าพวกนี้เกิดขึ้นจริงก็น่าจะส่งผลดีต่อตลาดได้เยอะครับ และตามสถิติไตรมาส 4 โดยเฉพาะเดือนตุลาที่เรียกกันว่า Uptober นะครับ
อ๋อ ค่ะ Uptober
ครับ มักจะเป็นช่วงที่ตลาดคึกคัก แต่แน่นอนก็ยังต้องระวังความผันผวนกับปัจจัยอื่น ๆ ที่เราคาดไม่ถึงด้วย โดยรวมแล้วการปรับฐานครั้งนี้หลาย ๆ มุมมองก็ยังมองว่าเป็นการพักตัวในแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวมากกว่าครับ ไม่ได้เสียทรงไปซะทีเดียว
พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นแล้วค่ะ สรุปก็คือภาวะตลาดซึมๆ ตอนนี้เนี่ยเป็นผลมาจากหลายอย่างจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลก สถิติฤดูกาลแล้วก็เหตุการณ์เฉพาะในตลาดคริปโตเองเลย เป็นช่วงที่นักลงทุนต้องติดตามข้อมูลกันใกล้ชิดมากๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องตามข่าวกันดีๆ ครับช่วงนี้
Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญๆกับมุมมองดีๆในโลกคริปโตกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ